สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง Stamp Gamer นั่นแหละ Stamp Gamer นะครับ นี่คือคลิปแรก กับเกม Free Fire ต้องพูดอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ โอเค ก็ใครเข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ กระดิ่งกุ้งกริ้งกุ้งกุ้ง เริ่มกันเลย โอ้ย คือไม่ค่อยสบาย โอ้ย มา เดี๋ยวเปิดเสียงให้โอเคไหม แป๊บหนึ่ง โอเค แค่นี้พอ อันนี้เป็นคลิปแรกแล้วก็ขอเล่นจ่ายอันดับ 44 โอเคไหม ไปหาห้องเร็วๆหน่อย นานจัง งั้นขอตัด จนกว่าจะหาห้องเจอเลย โอเคครับ เราหาห้องเจอแล้วนะ ไม่สบาย ขอปิดลำโพงนะเพื่อ ประสบการณ์ เอ้ย ไม่ใช่ประสบการณ์ การฟังที่ดี อันนี้มันอาจจะบั๊ก ไม่รู้ โอเคมาแล้ว มันอาจจะสะดุดนิดนึงคงไม่ว่ากันนะ เพราะโทรศัพท์ก็ไม่แรงอะไรก็แค่ vivo V5 ไป อุ้ยเข้าหัวนั่นน่า เจ็บนั่นน่า อุ้ย นั่นไง ว่าแล้วต้องล้ม very good ลืมบอกเราเล่นไม่ค่อยเก่งนะบอกไว้ก่อน อย่าด่ากันโอเค คนนี้น่าจะเก่งดูท่า ข้างหลังได้ยินเสียงฝีเท้า เฮ้ยวงดูได้ดี ตาย ไม่เป็นไรหรอก มั้งนะ <laughs> โอเค เอ้ยกดผิดกดผิด โอ้ยทำไมปุ่มมันต้องมาอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ย โอเค เราจะอ้อมซ้ายดีกว่าเอ้ยอ้อมขวา จ้าเอ๋ วิ่ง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 เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็น เพื่อนเพื่อนเล่นกันไปก่อนนะโอเคไหม วงอย่าเพิ่งมาสิ โอเคไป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  มันอยู่ตรงนี้ปะอ้าวไม่ได้อยู่อยู่ข้างล่าง เพื่อนเราขอโทษ นั่นไง โอ้โหอะไรวะ วัยรุ่นเซ็ง เดี๋ยวเราจะทำคลิปเปิดกุของใน Free Fire ด้วย อาจจะเป็นคลิปหน้า หวังว่าจะมีคนมาดูนะ หวังก็แค่หวัง เดี๋ยวเราจะมาลงมาทำไมวะนะ จะเอ๊ะ มีคน ไหม ไม่มี ไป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  จะเอ๊ะ มีใคร อ๋อ มันชาร์จ โอ้โห อะไรวะ บอกแล้วเราเล่นไม่ค่อยเก่ง แล้วเราก็ไม่ ได้เป็นสายเติมด้วยบอกไว้ก่อน ก็เติมมั่งเป็นบางครั้งถ้ามีตังค์ แค่นี้แหละ เพราะเราไม่ค่อยได้เติม ไม่มีตังค์ ถ้าใครใจดีจะเติมให้ก็ได้นะ นั่นไงว่าแล้วว่าแล้ว ว่าแล้ว เฮ้ย เล่นกันได้เวลี่กูดมากเลย ประชด เฮ้ย ฆ่าตัวตายไปเถอะ ฆ่าตัวตายไปเถอะ เฮ้ย ว้ายแพ้ เอาละครับ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้ามีคนดู บ๊ายบายนะ บาย